สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ FC ทุกคนมาปลูกทุเรียนจ้า มื้อนี้การปลูกทุเรียนมื้อนี้คือว่าแม่น้องไอติมจะมาเสริมทุเรียน มาเบิ่งพ่อใหญ่หนวดเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังขุดขุม ขุดหลุมอะนะ ขุดหลุมปลูก เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะไปลองสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นปลูกแบบใดเนาะ มื้อนี้บรรยากาศกะกำลังฟ้าร้องมาพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องหุ่นมาเนี่ย เดี๋ยวแม่น้องติมจะพานั่น แปลงนี่คือแปลงที่เอามาซ่อมเด้อเพื่อนๆ เอามาซ่อมที่ว่าน้ำท่วมเพิ่นตายนะ เดี๋ยวแม่น้องติมจะไปเบิ่งการปลูกก่อนเพื่อนๆ ปะ
ฝนก็มันจะมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าพ่อใหญ่หนวด อันนี้ปลูกซ่อมทุเรียนเหรอคะ
ทุเรียนที่ถูกน้ำท่วมตายไป เจอโนรู
อ๋อ โนรู
เออ
เนี่ย การปลูกทุเรียนเพิ่นก็สิ พี่น้องนี่ พ่อใหญ่หนวดเพิ่นสิอันนั้นก่อน เอาลงไปวัดดูก่อนว่า
ให้มันเสมอ
ครับ เสมอส่ำใด
กับตัวนี้
จ้านี่
ปาดดากมันเลยเด้อ
ปาดดาก ปาดดากถุงนะจ้า บ่แม่นปาดดากคนเด้อ
ดากถุงเลยเนาะ
แม่น้องไอติมจะให้เบิ่งเด้อเพื่อนเด้อ
เออ เอา
มันมีฮากยาวบ่ล่ะพ่อใหญ่หนวด
บ่ บ่ บ่
อ๋อ ฮากบ่ยาว
ฮากบ่ยาว โอเค ดึงขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นเลย
อันดับแรกนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้พ่อใหญ่ เป็นหยังพ่อใหญ่หนวดนี่
เขาเรียกโพลิเมอร์ มันเป็นสารอุ้มน้ำ เป็นสารอุ้มน้ำ เป็น เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวอย่างอยู่ไสหรอ แป๊บนึง
เพื่อนๆ อันใบกำลังแตก ขัดปลูกแล้วฝนตกมาใส่กะกำลังดีเลยเพื่อนเอ้ย
นี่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  เบิ่งเบิ่ง
นี่จ้ะ พ่อใหญ่หนวด
เอาไปแช่น้ำ
จ้ะ
มันจะเป็นเม็ดขาวๆ อ่ะ เอาไปแช่น้ำ มันจะอุ้มน้ำอยู่อย่างเงี้ย เราเทใส่นี้ เนี่ย มันจะอุ้มน้ำ สำหรับส่วนใหญ่จะไปปลูกแถวพื้นที่ดินทราย พอดินทรายเวลาให้น้ำปุ๊บมันจะหายไปเลย มันจะอุ้มน้ำนะ อุ้มน้ำอยู่ได้เป็น 2 ปีนู่น มันถึงจะละลายกลายเป็นดินไปเลย มันเป็นสารโพลิเมอร์ สารอุ้มน้ำโพแทสเซียม นี่นี่นี่ เอาเบิ่งทีนึงนี่ ทีแรกมันก็เป็นเม็ดคือเม็ดสาคูนั่นแหละ
พอเอามาใส่น้ำมันก็
เอาไปแช่น้ำแล้ว ไปแช่น้ำประมาณจักชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมง มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นี่นี่นี่ อย่าให้เด็กน้อยกินเด้ ตายเองแม่งเด้ เอา
อ๋อ มันสิดูดน้ำเด้
มันดูดน้ำ
เนี่ยหนวดใส่อันนั้นยัง
ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เป็น เสือไตโคโดมาเฮ็ดเอาเอง
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเอาเองพี่น้อง
เออเฮ็ดเอาเองห้อยห้อย
ก็เอามาโรยให้เป็น
กันห่างเนาโคนเนา
กันหักเงาโคนเงา
ห้อยไว้ปกติมันจะมีอีกยาตัวหนึ่งกันปวกกันมด เอาไว้ไต่โคนมัน แต่บ่ได้มานำ
บ่ได้เอามา
เอาผสมไป ปลูกเข้าไป
เวลาปลูกนี่เฮาบ่ต้องไปเหยียบมันเด้อเพื่อนๆบ่ต้องไปเหยียบ
เหยียบได้เฮือนแต่เหยียบข้างนอกนั่น
เหยียบข้างนอกไงบ่ได้ไปเหยียบเงามัน
ว่ามันไม่เหยียบต้นมัน
แล้วก็ปลูกให้แบบนี่ต้นมะทุเรียนเห็นโผล่บ่ต้องไปฟังมิดได้เพื่อนๆเนี่ยเพิ่นจะปลูกแบบนี้
นี่ ห้ามอยู่ระดับพื้นดินมัน นี่ห้ามอยู่ระดับนี้แหละ แค่นี้แหละ แค่นี้แค่นี้
แค่นี้ใช่ไหมคะ อันนี้เพิ่นก็ใส่อันนี้เอาได้เพื่อนๆใส่เครื่องเจาะได้บ่ได้ขุดได้นี่
ไม่ ใส่เครื่องจ่อเอาเลยเว้ย ขุดก็เหนื่อยเลยเว้ย
ใส่เครื่องเจาะเลยนี่
เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ ใส่กิ่งกระด้งเด้อพี่น้องเด้อ เอา ถ้ามันนี้ก็ลงอีกหน่อยนึง
ถ้ามันลึกเกินก็เอาดินลงได้
ปึ๊บ สูงอยู่ดินลงอีกหน่อยนึง ปึ๊บ อยู่ระดับนี้ บ่ต้องย่านมันเจ็บเด้อพี่น้องเด้อ
จ้านี่ไง
เจาะดากมันเลยนี่ เจาะดากมันไอตัวนี้คือพันหมอนทอง กิ่งกระโดง ซื้อมาต้นละ160เลย เบิ่งห่างมันงอบ่โอ้ ปกตินี่มันต้องตัดแถวนี้ออกเลยดิ
ออกให้หมดเลยห่างมันนะบ่ให้เหลือ
หากมันงอ
เอาออกไปเลยหากพวกนี้ค่ะเดี๋ยวมันจะสร้างเองเพื่อนๆ คันว่าห้ามปลูกแบบหากแบบนี้เลยนะมันที่
มันโคตร
คดแล้วมันสิบ่ค่อยอันนั้นไว้
อ้าว
เวลาเขาปลูกเนี่ยเขาต้องตัดแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นข้างบนค่ะว่าเขาตัดข้างนี่มันโอกาสที่ดินมันจะเจือนออก
เดี๋ยวดินมันแตกดินมันแตก อย่าลืมใส่โพลิเมอร์มันเป็นสารอุ้มน้ำชนิดหนึ่ง
จ้า
สำหรับพื้นที่ดินทรายหรือดินที่ไม่ได้อุ้มน้ำสำปลูกสำหรับ
สำหรับแบบน้ำไม่ค่อยพอไง
บางสวนบ่มีน้ำพอ มันจะอุ้มน้ำไงเวลาเราให้น้ำไปแล้วมันจะไปอุ้มน้ำไว้ โอ้แมงคือ
ตัวใหญ่แฮะ นี่เพิ่นก็ปลูกนี่อ้าวน้องไอติมก็มาด้วยเหรอลูก น้องไอติมก็มาด้วย4 ล้าน3 ล้านก็มา ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆเอ้ยนี่ เพิ่นเคลียร์หญ้าเคลียร์หยังเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่ แปลงนี้ ซ่อมมากี่ปีแล้วพ่อใหญ่หนวดเนี่ย
ปีที่แล้วซ่อม35ต้น พ่อใหญ่หนวดยกโคกมาเกือบเม็ดนะทีแรกแล้วพ่อใหญ่หนวดก็สูงอีกแต่น้ำตรงนี้ท่วมหัวนี่ เพราะน้ำมันมาจากภูเขา มาจากเขาฝั่งนู้น ปีนี้ถ้ามันท่วมอีกก็จะปลูกอย่างอื่นแปลงนี้ไม่ปลูกแล้ว
นี่
ต้นนี้ที่พ่อใหญ่หนวดก็ต้นนี้นะพ่อใหญ่หนวดปลูกต้นนี้เด้อ
ตรงนี้ จ้า
เป็นต้นที่700ของสวน ต้นนี้ ต้นที่700
เริ่มที่700
700ต้น
จ้า
ต้นนี้ ว่าจะปลูกให้มันได้ 2,000 ลูกพี่อนุมัติบ่ล่ะ
อันนั้นก็ค่อยทำลูกพี่อีกเทื่อนึง
เอ้ยอย่าให้มันท่วมนี่เด้อให้มันหายใจได้แน่อย่าไปถมรากบนมัน นี่ครับ เดี๋ยวปลูกแล้วเดี๋ยวจะให้น้ำมันเด้อ น้องไอติมเฮ็ดหยังล่ะครับ
ปลูกหมักทุเรียนจ้า ปลูกหมักทุเรียนมาซ่อมหมักทุเรียนเพื่อนๆเอาลงอีกหน่อยหนึ่ง
เอาอยากเบิ่ง ให้ FC เบิ่งน้ำแน่
และแม่ FC พี่มันจะเบิ่งเด้อเด้อแม่น้องไอติม
เบิ่งแล้วมันเสมอกับ อันนั้นบ่ใส่ลงไปเบิ่ง
นี่เด้อนี่พอดี บัดนี้เขาก็มาปาดดากถุงได้พี่น้อง โอ้ยเคาน์เตอร์พญาหนวดบกคมโอ้ยถอยคืนไปโทษพญาหนวดอีกแล้ว
มันบ่คมคือว่าปาดบ่เป็น
ปาดเป็นตัวนี่
บ่ย่านมันเจ็บบ่
บไดย่านแล้ว
บางคนคือยังย่านแต่มันเจ็บแท้ ปาดบ่เป็นละมั้ง ดินแตกเด้อ หางอบ่
ฮะมันก็งออยู่เนี่ย
ถ้าหอกงอใหญ่ก็ตัดออก
ตัดออกเลยบ่
ตัดออกเลยเอามาสิแตกเอาลงหลุมลงหลุม หันหน้าไปทางหุ้นหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ทางนี้เห็นบ่
แดดขึ้นทางใดกันนั่นแหละทางทิศตะวันออก หันไปอีกหันไปอีกหันไปอีก หันไปอีกนั่นแหละเอา
ปึ๊บ
ใส่โพลิเมอร์ไอสารตัวนี้คือสารอุ้มน้ำ
สารอุ้มน้ำจะใส่อย่างนี้เหรอคะ
มันจะอุ้มน้ำไว้เด้บ่แม่นนะ
อันนี้เขาจะอยู่ได้ประมาณ2 ปีมันบ่ พ่อใหญ่หนวด
เขาอยู่ได้2 ปีเขาจะละลายเป็นดินไปเองโดยอัตโนมัติ
บ่มีผลอีหยังมันบ่พ่อใหญ่หนวด
กดลงแน่กดลงแน่กดลงข้างๆแน่เวลาฝนตกมามันสิเป็นโพรงอยู่ข้างใน
บ่มีผลต่อต้นไม้หรอกเนาะ
บ่มีแล้วขนาดคนยังบ่มีเนาะต้นไม้จะมีบ่กดลงอีกแน่นๆ ไอ้ข้างหน้านี่จะให้ถึกเอาข้างหน้าเอาดินออกข้างหน้านะดินให้มันหายใจบ้างคนยังมีสิ่งมีชีวิตก็ให้หายใจบ้างสิ
โอ้ย
ไม่
พี่น้องเอ้ย ปลูกได้แล้วนี่ ปลูกเรียบร้อยแล้วก็เราก็มาให้น้ำบัดนี้เพื่อนๆ ให้น้ำมาตอนเย็นๆนี่นะ ปลูกแล้วต้องให้น้ำเด้อเพื่อน เขาไปหวังฝนบ่ได้เด้ ฝนเพิ่นสิตกหรือบ่ตกก็บ่ฮู้เนาะ บ่แม่นหน้าเพิ่น ก็ให้น้ำไปประมาณจักนาทีพ่อใหญ่หนวด
ให้ชั่วโมงหนึ่งเลยครับ
อ๋อ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่า
บางพื้นที่ให้ชั่วโมงครึ่งเลย ปลูกใหม่นี่ให้เปียกที่สุดไปเลยครับ
อ๋อ จ้ะ แล้วก็ให้บักหัวสปริงเกอร์ละเอียดเพื่อน
สำหรับปลูกใหม่นี้ให้เป็นชั่วโมงครึ่งก็ได้ ให้ดินที่โคกให้เปียกก่อน ต่อไปก็ให้วันเว้นวันประมาณสัก 20 ถึง 30 นาทีสำหรับอากาศชื้น ถ้าอากาศแล้งหน้าแล้งก็ซัดไปเลยครับ 30-40 นาทีครับ แต่บางสวนเขาจะให้
แล้วแต่
อดน้ำ 2 วันให้ครั้งหนึ่ง เพราะเขาไม่มีเวลาครับ บ่มีเวลามานั่งเฝ้าให้น้ำหรอกครับ เพราะอย่างอื่นก็ทำเหมือนกัน แต่บางพื้นที่นี่ต้องให้วันเว้นวันนะครับสำหรับดินทราย แต่ไอ้ที่พ่อใหญ่หนวดปลูกไว้อยู่นี่ คือให้โพลิเมอร์ลงไปให้เขาอุ้มน้ำอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยเลยนะครับ พี่น้องเด้อ
นั่นเรียบร้อยแล้ว ให้น้ำ